มตัวน้อยกับตัวใหญ่ ปอ ปลายังปลาคอ
มันกินปลาดุกน้อย
ปอพี่น้องปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เขาอยากจำ
เต็มกำเลย เต็มกำเลย
ปอ ใหญ่ลี
อืมมันกินปลาดุกื
อ มเพราะว่าเพิ่นนะ ก็บ่มีผู้ไหวเครื่องให้อะไรพี่น้องเฮา ก็จำเป็นต้องเมื่อเนาะ
อืม
ไหวให้พ่อแม่เพิ่นกระเถาแล้วพี่น้องคือเห็นหั่นแหละสิมาขึ้นไหวอยู่บ่ได้ดอกมีแต่ของหนักๆเป็นตู้เครื่องอีหยังหั้นนะ
แต่ข้าวอยู่นะคนลงมาแต่เฮือนเอาลงมากับหมู่
แม่น แต่ว่าอันนี้เพิ่น โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องยามเช้าๆหน่อยหนึ่งเนาะตื่นนอนมา แล้วก็พอดีไอ้เก่งเหมือนชวนมายามเบ็ดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่ไว้แต่คืนนี้เนาะ ทางนี้เฮาก็ยังบ่เคยใส่เลยพี่น้องสิลองมาใส่เบิ่งเนาะ
ใส่แล้วก็ บ่ทันยามมึงซ้ำจักว่าหลุดหมดแล้ว
เมื่อคืนนี้ แม่นพากันมาใส่ไว้เด้อแหละพี่น้องเพราะว่าน้องราตรีก็มาแต่หาคุดจิหล่อพอดีค่ำเนาะแวะส่งผู้วงเพิ่น แล้วก็เลย อ่าได้มาใส่เด็กเพิ่นถ่าเอารถนำเพราะว่ารถเพิ่นเบิดน้ำมันพี่น้อง <laughs> โดย มาใส่อยู่นี่เขายังบ่เคยมาใส่เนาะ
แม่นเถอะแหละ
โอ้ เอาสบายดีเด้อ
ใส่แล้วหัดบ่ได้ยามซ้ำสบายดี
ตื่นมาได้นอนพี่น้องตอนนี้ยังบ่ได้ล้างหอนหนาซ้ำเนาะ
<laughs>
<laughs> โซมแฮง มีแต่ว่ามาหาใส่อยู่ทางออกเฮือนเนาะเด้ น้ำใสๆเนาะสิมีอยู่บ่นี่
จัก จักปลามันสิอยู่หรือบ่แหละ
แม่นเด้
มีแต่ว่ามันสิน้ำหลายยามมันบ่
อืม น้ำใสนี่เนาะหลาย
กับ กับมันสิหลุดก่อนเพราะใส่แต่คืนนี่แหละ
เฮ เห็นแต่ลุงไลเพิ่นมาใส่อัน
ฮะควางเห
ขวางแหยามเว้นน่ะเห็นเพิ่นจักได้หรือบ่
อืม จัก คือเห็นจับปลาอยู่
ได้สองโตก็ยังใครแหน่เด้เนาะ
แม่นปะ
<laughs> พอบ่เสียเวลา
เพราะว่าเฮาบริการกลางคืนเนาะ
แม่นเอาพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันเอาว่าเป็นจังใดเนาะ อยู่หนทางตอนนี้ว่าบรรยากาศดีเนาะ ว่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ น้ำใสๆเนาะไปเพิ่นกู้แหละพี่น้องอันนี้ใส่น้อยเดียว
ใส่คักอีหลี ใส่เมื่อคืนนี่บ่ได้ยามเลย
แม่นแม่น <laughs>
มันหลุดหมดเลยวะ เห็นเขาเจ้ามาฟังเฮอยู่กลางเวร
อืม น้องราตรีนุ่งส่งขายาวมาเนาะพี่น้อง
มันหยาหลาย
บางหยาหลายหลายแต่ว่ามันเป็นส่งเก่าก็เลยว่าใส่มาก่อน
อืม
เออใครกระแจถอดไว้เลย
ใส่ไว้แล้ว
อืมน้ำใส่ให้งี้นี่ มือนี่ก็เป็นมือวันอาทิตย์พี่น้องว่านี่เพิ่นก็ไปงานไปการไปเฮ็ดเวียก
แม่นหักมื้อนี้นะ
แม่น เขาเจ้ามาหาหน่อไม้นี่ค่ะ
อ๋อ
อีหยังอะน่ะ
หาเฮ็ดเบ็ด
ปอปลาดุกบ่
เอ้า มันคือตื้นๆหนึ่งคือถือ
อ
อ่าบ่แม่นเขาเจ้ายามเข้ามาเบ็ดไทยอยู่นอกพุ่น
ื ม บ่
อื้อ
โอ้โห
โอ้มีคนย่อเข้ามาให้
มีคนย่อเขามาให้วะ ใครเด้ย่อเขามาให้นี่เนาะ <laughs> ใจดีแท้
ตัวบักใหญ่
ป้าถือปลาดุกพี่น้องเอ้ย นี่สิเด้อ
เลย
อืม
ผู้ใส่เบ็ดอยู่นอกผู้เขาเจ้าย่อเขามาให้
เขาเจ้าย่อเขามาเทิงเนาะ
แม่นเอ้ยจังพอแล้ว
อืม ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ถือปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ
อ่ะ มีอันใส่ครับ
อ้าวเนี่ยใส่อยู่อันนั้นเด้กระตาพู้นแหละ
เนี่ยใส่กับถุงที่ซื้อนะ
แม่น เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าสิถืกเนาะเอาธงมาบ่ได้เอาเป็นอันนั้น
ไปก่อนก็ได้ไปกู้ให้มันเบิดแล้วจังหยางมาหลุดอยู่ทั้งพุ่นบ่หลุดดอก
เนาะ เออไว้นี่ก่อนก็ได้
ป้าดถึกแต่คืนนี้เขาเจ้าย่อ่เขามาไว้ให้
บ ตัวบักใหญ่พี่น้องนี่ยามเว็น
เขาเจ้าก้านกลางคืนเนาะโอ้
เขาเจ้าก้านแล้วเขาเห็นแล้วเขาย่อเข้ามา
โอ้
ตัวเหลืองอ้อยหวยเนาะ เป็นปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกนา
ปา ไปไปยาวลังใหม่
ไปไปหาเบิ่งเบิดแล้วบ่อยู่นี่นะหรือยัง
ไปกู้ ยังน้อยหนึ่งไปกู้ให้มันเบิดซะ
เออ ไปหากูเบ็ด
เนี่ยมันจะตื่นอ่ะ
ได้ตัวหนึ่งก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ <laughs>
แม่อ้าวน้ำคือบกไว้แท้วะ
แม่น
แค่บ่แม่นเขาเจ้าย่อเขามาให้
มันน้ำบกพี่น้องถืกส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
จะย่อเขามาให้ตื่น
ได้ได้หนึ่ง อันนี้ก็รุดแล้วบ่จ๊ะ
แต่เจ้ามาก้านปลากลางคืน
แม่นเพราะว่าเมื่อคืนนี้เห็นเพิ่นเลาะๆอยู่เห็นเฮาใส่เบ็ดแล้วเพิ่นก็เลยอันนั้น เมื่อคืนนี้เห็นไอ้ธงเพิ่นนำพี่น้องเพิ่นมากับแฟนเพิ่น <laughs> เพิ่นมาเก็บหอยว่ะพอดีบอกเพิ่นว่าโอ๊ยฝนบ่ได้ตกพี่น้องหอยมันบ่มีเพราะว่าฝนตกค่อยๆหนึ่งยามเว้นกะ มันต้องฝนตกรินๆเฮามาหาเก็บหอยคืน เพิ่นซุเพิ่นไปหาเก็บทางไร่อื่นอีก แต่ว่าแถวนี้มันบ่มีเนาะมันบ่ได้เป็นทุ่งนา
น้ำใสน้ำลาย
มารับชมบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยได้น้อยก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ พอแจ่วเซยได้ตัวเดียวก็อิ่มเซย
ไม่ได้เสียบ
<laughs> อันนี้สิเป็นทางเข้ามาเนาะ
น้ำอันนั้นมีแต่เสียบแค่เดือนเท่านั้นไหว
แม่นซอดบรรทัดพี่น้องทางนี้ เป็นทางมคใหม่
ไปไปเอาปลา ได้ตัวหนึ่งแล้วได้สองตัวก็ถึงเป้าหมายแล้ว
ได้ได้สองตัวก็ถึงเป้าหมาย ใบคูณก็งามเนาะ มีแต่ได้ยินเสียงรถเพิ่นไปอั่นเรียนไปโรงเรียนเนาะยามเช้า เดี๋ยวเราก็ไปสิไปยามอยู่ทางเทิงอ่าหลังเรือนแม่จอยทางข้างเนาะทางหน้าเรือนเพิ่น ยังบ่ได้ใส่เลยเด้อพี่น้องทางนี้เป็นเทื่อแรกเด้อนี่ ปกติสิใส่อยู่ทุ่งนาเนาะ ช่วงนี้น้ำมันก็บ่อยากมีเลย
พระเจ้าก้านย่านบ่ถือกับบ่แฮงยังถือเสือ
โอ้
แต่มันกวนแล้วเขายังสิบ่ถือมันตื่น
แม่น
แต่อันนี้ก็ถือ
ถูกเสยเนาะปะได้ตัวหนึ่งเลย แนวใส่ก็เอาธงยางมาพี่น้องน้องลอตตี้ได้เป็นคนเอา <laughs> บ่เคยใส่แน่
กระปูมาลักเห็นเพื่อแจ้งนะ
แม่น ย้านบ่ถูกว่ะก็เลยว่าเอาแต่ธงยางซะ
ที่กันเบ็ด ว้าเกือบหลุดเนาะ
แม่นได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะใส่นี่ก็ได้คือกัน
พุดง่ายขนาด
ตัวใหญ่เติบ
อ่ายังอีกตัวหนึ่งแต่ฮอดเป้าหมาย
ยังอีกตัวหนึ่งเพิ่นวะ
ที่มีบ่เนาะไถ่ทางเฮือนอันนั้น
แม่น ไปหาเบิ่งก่อนว่าสิมานอีกบ่เนาะพี่น้องก็มานแล้วตัวหนึ่ง นี่จะถือเบ็ดไปเนาะบัดนี้ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดทางเฮือนแม่จอยและทางข้างเฮือนเพิ่นเนาะ อันนี้ลุงไหลเพิ่นมากวางแหพี่น้องแต่เช้าเลย ปะ
อย่านั่งปีแล้วขอก่อน
ไปยามทางนั้นก่อนก็ได้ เพิ่นมาแต่เช้าๆพี่น้องดิ มาคนเดียว ปะ ไปหาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิมาอีกบ่หรือบ่ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาน้อยเดียวนึง
เอาปลาก่อนไป
อยู่ไส
เอาย่อขึ้นไว้หายขัดหนา
เอออยู่พุ่นก็มี
แล้วถึกปะ
ปลาถือปลาพี่น้องเอ้ยเบ็ดถือปลาลุงไหลแล้วย่อขึ้นเทิงให้หมานสองตัวเลยเด้ <laughs> เมื่อเมื่อบัดนี้นะ
มันกำหนดแล้ว
<laughs> อาจจะคือบ่ขวางแหนะเฮาสิเบิ่งนำนี่ เออ เพิ่นเผาปลา
ฟังกับขาดคือดอกมันมันน้ำบ่หก บ่มีบ่อนหก
มันบ่ได้มีอันกลางไม้อิหยังเนาะ
อ๋อมีตัว
อืมปลาดุกใหญ่เติบ
ตัวใหญ่แต่ว่า
ดิ ได้อีกแล้วตัวหนึ่งเนาะ ใหญ่เนาะอีหยังกัดหัวมันนี่
นั่น มันถึงเบ็ดเกาะเบิดคืน
อืม บ่ได้มายามมื้อคืนนี่เมื่อยแน่แล้วก็เลยว่ายา
ปาดตัว
ยามเช้าพี่น้อง
สองตัว
ได้สองตัวเลย
นั่นยามเป็นยามเช้าก็พอกินอยู่เด้อ
<laughs>
ยามและมันแรงถึงมาใส่อีกแล้ว
ยามอีกเลยได้เลยอย่ายาม
ปกติใส่ข้างคืนวันละลูก
เอาในนี่จะใส่จากอันอันเดียวนี่
หลายหลังเติบแล้ว
เออ
เอาบ่ผ้ากู้ดอกไปยานะคุณก่อน
อืม
เอาป่ามสิลูก
เพิ่นนั่งเผาปลาเนาะ อุ้ย ป้ายบัดนี้สีอันนั้นเลยบ่สีขามไปเลยบ่นี่
กู้บอกว่ารู้ว่าเสียบมันแรงต่อวะ
<laughs> บ่กู้ก็ได้
บอกกู้บ่
ยังมีคนเอากู้แล้วนะ
กู้ เป็นกระเจ้าหลักต่อ
อืม
อ่าเพื่อสิเห็ดนะแถวนี้บ่มีคนเห็ด
เอ้ยเผื่อสิเห็นบ่ได้ง่าย
มีแต่อยากใส่ซื่อๆได้บ่เห็ดได้
อีหลี ถึกอีกแล้วเว้าอีกอ่ะ
พูด
บ่หายได้เฮ็ดเมื่อย
แล้วว่าแล้วขึ้นให้ทางผู
เออปะ ลุงไหลเราก็เอาขึ้นให้พี่น้องเพิ่นเห็นปลาถึกหมานอีกแล้วเนาะดีใจดี
นี่
<laughs> อ้าย
คือแค่สามตัวแล้ว
ดีกว่าบ่ได้เนาะ ส่วนหลายอยู่ทางพี่บ่ค่อยมีคนเฮ็ดพี่น้องเบ็ดนะ มีแต่เก่งเพิ่นนี่แหละมาแล้วก็อยากเฮ็ด เพิ่นว่าคือสิมีเพิ่นว่าเนาะก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งก็เออพอได้ ก็เพิ่นแนะนำให้เฮ็ดหลายๆก็ขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องแต่ว่าหม้องใส่คือเห็นนี่แหละมันบ่อยากหลายคืออยู่ทางบ้านนอกบ้านนาเฮาแล้วก็
ตัวบักใหญ่ลังเดียวสองตัว
เป็นจังใด ใหญ่บ่
ใหญ่
ปลายังปลาคอ
มันกินปลาดุกน้อย
ปลาพี่น้องปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เขาอยากจำ
เต็มกำเลย เต็มกำเลย
ปลา ใหญ่ลี
อืมมันกินปลาดุกื
อ ม
นี่แต่เราเอาขึ้นไว้ให้
โตบักใหญ่พี่น้องปลาคอ
นี่แต่ลุงเราขึ้นไว้ให้เนาะ
แม่นพอดีลุงไลเพิ่นย่อขึ้นไว้เทิงเนาะพี่น้อง
เรามาแต่เช้าเราก็เลยยอขึ้นไว้ให้
ปลาปลาคอ คือใหญ่แท้เนาะ
ปอหาเขียนมาเสียบ
อืมเอาเขียมาเสียบบ่
แถวทุ่งนาจังว่ามีเขียด
ประกาศเลยเอามาเสียบเนาะ
แม่นได้
เอาเอาปลาคอบัดนี้
แม่น
อืมตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ได้ปลาโขนะบ่อึด แต่ห้าสิบมีเวลา
อืม
เออปลาดุกกะ
ปลาดุกผัดน้อยค่ะมันกัดแล้วเนาะ ตายบ่
ตาย
อ่ะยาแหละเอา
แต่สร้างรายได้ตัวหนึ่ง
ได้ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย
ป้าจะพอแล้วว่าว่าทั้งหน้าลังหนึ่งสองตัวแล้ววะ
แม่นถ้าคิดว่าตัวใหญ่ใช่ดอกเนาะ
คือว่า บ่คือว่าปลาดุกคือดอก
เออแท้ๆปลาคอ
งงอยู่สิกินแนวใดปลาดุกแทบปลาโขแม่นอีหลี
อืมมันขาบกันเลยพี่น้องสองตัวหมานอีกแล้วเนาะ
ใหญ่แห้งเลย
ได้สามตัวแล้วบาดนี้ เมื่อบาดนี้ <laughs> ป้าพี่น้องไอ้มานดิ เอาไปเห็ดอะไรกิน
จ้ะ <laughs>
<laughs> เอาไปต้มหมดแดง ต้มปลาคอใหญ่
ต้ม โอ้ต้มกันแล้วแล้วตัวบักใหญ่
ปลาคอใหญ่เด้คือเพลงเพิ่นเลยเนาะ <laughs>
เต็มกล้ามเลยตัวนี้
เอาออกได้บ่ค่อยๆเลย ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้กิน ก็บ่ถึงขั้นว่าได้ขายดอกได้กิน
ไม่ได้หาเขียนมาเสียบปลาไว้ให้เจ้ายามนะ
โทนว่าแล้วให้เฮายาม
เอาไปเรียกวันจันทร์จะมาหลอกตอนเช้า
ยามเป็น
<laughs> ยามเป็นไม่ได้กู้ก็ได้ตอนแรกก็จังกู้
แกะไว้แกะแกะออกหั่นแหละเนาะ
มันบ่ร้อนดอกมีแต่มายามเอาป่า
เออ
ถือนะ
ถือบ่
เขียนนะถือ
ป้าไว้นี่ก็ได้คันเบ็ด
ปลาโคลายเท่านี้
ปลาขอมีเนาะแถวนี้เนาะจังมาเลยใส่ปลาขอหน้าได้พี่น้องนี่เพราะว่าบ่ได้มีน้องไผเลย ว่านี่ตัว แถวนี้แหละมาสอนนะเนาะ โอ้ยตัวเฮาตัวหนึ่งนะตัวน้อยๆหนึ่ง <laughs> ว่ายังบ่เบิดน้ำเนาะไปผู้
เออจบเรียมากินอีกแค่นาน <laughs> กินอีก
ถึกแล้ว แล้วกูขึ้นมาอยู่เทิง
ตัวนี้มันตาย
แม่น ยาดอกได้แล้วพี่น้องไอ้ตัวใหญ่เติบเลยโอ้ยหมานอีกแล้วมื้อนี้
อยากได้เขียด
มายามเว้นได้มื้อนี้ ปกติสิมายามกลางคืน เขียดแต่แอกนะจะไปหาทางใด
นี่ได้กลางคืนนะ
แม่น
เอาไปไปก้า
เมื่อยก็เลยบ่อยากพาไป มีแต่อยากตายนะ <laughs>
จับได้ละ
ได้สามโตพี่น้องเอ้ยปลาขอกับตัวใหญ่ใหญ่หมานเป็นหมานเลย
บ่ถือกระสัง
แม่น
ก้มแล้ว
<laughs> บ่ถือกระจางวะ กุ้มและตัวบักใหญ่นึง พอต้มเซยนะฮะ
นั่น
หึ
เพิ่นเพิ่นว่ามาถ่ายกลางเว้นให้เบิ่งแน่นะ
อืมเพิ่นอยากเห็น
ป้าเบ็ดก็สิหักแหละ
อืมมันมันอ่อนเนาะ
แม่นไม่ไม่สัมไพตายเอาไหม
แม่นโอ้ยเผื่อสิได้เหลา
หักไปสองสามสี่หลังแล้ว
เผื่อสิได้เหลาพี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นง่าย อุ้ยน้องลาตรีแฮ่งเฮ็ดบ่เป็นซ้ำ แล้วเมื่อก่อนแล้วบ่จักแล้วมาใหม่จ้ะ
นั่นแหละ
แล้วมักมาใส่ยามเว้นได้
แล้วมาเบิ่งตอนเช้าๆปามสิขึ้น
เออ สิ่งเลยพี่น้องไอ้เสียงรถเพิ่นพู
นะ
เสียงรถเด่นเห็นเนาะเจ้านี่ <laughs> เพิ่นโสดเนาะ เพิ่นเมียเพิ่นเสียชีวิตแล้วพี่น้อง
เราเราดีได้อันนั้น
แม่น
ไปหากินแต่เราบ่เคยเอาของไผนะ
แม่นว่าสิไปเอา
เราบ่เอา
เราบ่เอาได้
คันคือผู้อื่นเขาว่าเจ้าเอาแหละเด้
โอ้ยเขาก็เอาแล้วปลาคอบักใหญ่นึงเอาไปขายก็ยังได้เนาะ
ปลาก็ตัวบักใหญ่ขึ้นตอนหลัง แต่ว่าอันนี้เราบ่เอา
อ้าวเจ้าใส่มาฮอดพี่บ่
กับ แม่นได้ใส่โค้งมันกับ
อืมมีมีทางไปบ่
กับแบบว่าเราเป็นคนแบบบ่ลิ้นบ่กินนั่นนั่นแน่มันก็เลยแบบ
เราเป็นคนใจดีเนาะ
นี่ คือผู้อื่นก็
เราเฮ็ดให้เฮ็ดอิหยังบางทีเราอยู่เรือนเรามาเฮ็ดซอยพี่น้อง
เอาหั่นแหละ ป้ารอดมาได้นี่นะ
ได้บ่
รอดมา
ให้เราไปนำบ่
มานำแล้วความทางนั้นเลย
ย่างน้ำไปดีกว่า
อย่างมากก็ได้ คุณยายบ่เสียให้หมด
เออ ได้บรรยากาศยามเว้นแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็คิดว่าสิบ่ได้เดะเพราะว่า เราบ่เคยอั่นใส่ปะไว้ฮอดตอนสวยๆแบบนี้หั้นนะตอนอยู่บ้านก็ทางอ้ายเก่งเพิ่นพาไปแต่เช้าๆบางทีนะน้องลาตรีนอนบ่รู้เมื่อพี่น้องเพิ่นลอยไปก่อน ตื่นสวย
เอาโค้งทางพี่เดี๋ยวมันสิเลิกเด้
เออ เพิ่นไปหายามทางเทิงเนาะ
โอ้กายกำหนดละสิพ่อบ่ปลานี่บ่มีแล้ว
<laughs> ยังยังน้องนั่นบัดนี้เนาะ หอยน่ะมันบ่มีพี่น้องนี่น้ำมันเลิกแล้วก็ ฝนน่ะบ่ได้ตกแน่เมื่อคืนนี่ตกน้อยเดียว มันต้องตกแรงๆแต่มื้อแรกเลย ปีแรก มันจั่งสิถูก มันบ่
หอยน่ะมันไปทั่วทีปน้ำหลาย
แม่นมันบ่ได้คืออยู่หม้องหอยหลายหั้นนะ
แต่เฮาก้านเฮาก็ต้องปุ๊บย่างไปบนน้ำข้นๆ
เออ บอกเพิ่นว่าให้เพิ่นเวลาฝนตกแรงๆพู้นแหล้วว่าจั่งมาเบิ่งมันขึ้นอยู่ แนมไปนี่ก็เห็นเรือนแม่จ้อยเพิ่นเลยพี่น้องพู้
อืมทางใต้เรือนได้
กี้นี้จั่งเห็นเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังมันถางหญ้าบ่ทางกับหลานเพิ่น
สิเป็นบ่อนเฮาขุดกระปูตะกี้เนาะ
แม่นแม่น มาฮอดพี่แล้วเนาะ เป็นหนองน้ำพี่น้องเอ้ยจนเป็นสีอันนี้ เพราะว่าแต่ละคนก็มาหาแบบใส่อันเอ้ยหว่านแหเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ มันบ่ได้บางมื้อมันสิได้กับแดดๆพู้นแหละเพิ่นสิมาหว่านแหนั่นเอาปลา เพิ่นไปหากู้เบ็ดข้างนั้นแล้วบัดนี้เนาะ มีอยู่บ่ เออทางพุ่นก็มี ไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เพิ่นใส่หลายหม้องเนาะใส่หม้องละน้อยหม้องละน้อย ได้สามโตพี่น้องมีตัวใหญ่ๆพอดีต้ม อย่าคือฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย แบบมื้อนี้บ่รู้สึกว่าแดดหั้นนะ พู้เพิ่นใส่เบ็ดฮอดหน้าพู้ เพิ่นไปหาเลาะใส่ ปลาหลุดเลยเพิ่นว่าพี่น้อง มันถึกแต่เมื่อคืนนี่บ่จัก มันเป็นห้องเนาะ
พวกกลางคืนดึงเกี่ยว
มันหลุดพี่น้องใส่แต่กลางคืนไว้ ถ้าใกล้คืออยู่บ้านเฮา คือสิคัก เฮาลงย่างมาอันนี้เพิ่นได้ขี่รถมาอีกหั้นนะ เดึกแล้วเฮาก็เลยว่าบ่อยากพากันมาปานใด คือสิแจ้งพู้นแหล้วพี่น้องเมื่อกินข้าวอิหยังแล้วก็ โมงก็ไวไว <laughs> สอง สามทุ่มพู้นแหละสี่ทุ่ม สิบโมง เก้าโมงสิบโมงเหรอ มันหลุดบ่ อย่าได้ได้อยู่
มีระเบ็ดหลังหนึ่ง
น้ำท่วมทางแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำท่วมทางนั่นนี่ อยู่บ้านอื่นก็ท่วมหมดเลยน้ำก็ได้
แต่ที่บ้านบ้านกระโดด
แม่นอยู่บ้านไอ้เก่งก็ท่วมพี่น้องเพราะบ้านเพิ่นน่ะใกล้เซ พอดีเพิ่นโทรหาอยู่ทางแม่เนาะอยู่บ้านเพิ่นเว้าว่าท่วมแล้ว แต่ว่ามันก็ยังขึ้นบ่หลายเนาะ ยังขึ้นบ่แห้งหั้นนะพอดีท่วมแถวทางแล้วก็ แถวเรือนก็น้อยหนึง
อันนี้ช่วงแห้งจะหน่อยคันฝนยังคึมมืดคึมอยู่นะนี่ก็ชุ่มเลิกเติบเพื่อนละ
แม่น เมื่อก็เมื่อยากเนาะหนทางก็
แม่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
แม่นตอนแรกทั้งทั้งเพิ่นว่าสิอยากอยากเมื่อเมียนเครื่องให้แม่เพิ่นอยู่บ้านพี่น้องแหละ
น้ำ ท่วมทาง โทรถามเพราะน้ำท่วมทางแล้ว
เพิ่นเลยว่าว่าโอ๊ยมาบ่ได้ดอกว่าน้ำท่วมทางแหละ
แถวแถวบ้านในทางเข้ากับ
ก็เลยบ่ได้เมื่อ อืม
แถวยับเข้าไปอีกนะ
แม่น
ลิฟต์เบิดละเข้าน้ำจำปาหนทางก็ลิฟต์เบิดละ
อืม เพราะว่าเพิ่นน่ะ ก็บ่มีผู้ไว้เครื่องให้หั้นแหละพี่น้องเฮา ก็จำเป็นต้องเมื่อเนาะ
อืม
ไว้ให้พ่อแม่เพิ่นกระเฒ่าแล้วพี่น้องคือเห็นหั้นแหละสิมาขึ้นไว้อยู่บ่ได้ดอกมีแต่ของหนักๆเป็นตู้เครื่องอีหยังหั้นนะ
แต่ข้าวอยู่นะคนลงมาแต่เทิงเฮือนเอาลงมากับหมู่
แม่น แต่ว่าอันนี้เพิ่นเอาขึ้น
บานนี้รถมาปะเพิ่นรถบ่มีไฟคนเครื่องขึ้น
แม่น ลูกชายหล่าคนเดียว <laughs> หายตัวไปติ
ก็คือว่าเบ็ดยังเหลือสองหลังค่ะจังเมื่อ
หายตัวไปแวบหนึ่ง ไปไปหากู้ต่อพี่น้องเบ็ดเพิ่นก็บอกให้เพิ่นเอาเมื่อเพิ่นมั่นใจเพิ่นอยากปะไว้บ่ให้ปะดอก
ปลาขึ้นแล้ว
บางทีเนาะคนเฮามันก็บ่ฮู้จักจับไปแล้วแหละเสียเวลา เฮ็ดก็ตั้งหลายชั่วโมง อืม
โอ้ย มีเขียดมีแบบแมงเพิ่นเอิ้นแมงจีนายหรือแมง
แมงจีนายนี่แหละจิหลีดจีนาย
แมงโซนก็ได้เขียดนะ
อืม
ได้ปลา เพราะว่าเฮาสิอาศัยกลางเว้นเลยก็ได้
อืม
กลางเว้นมีแต่ตอนเที่ยงเราจังมายามเอา
แม่นแหละ
มันเป็นปลาแบบว่ามันบ่แม่นปลาอยู่ในนี่เป็นปลาบืนมาแต่ บางอื่นและมันสิตัวใหญ่
อืม แม่นเนาะ
คันแบบปลามันอยู่ในนี่แล้วมันสิตัวน้อยตัวน้อย
มาพี่น้องบ้านนี้ขึ้นมาแล้วเนาะไอ้เก่งมาจับกล้องให้ มายามเบ็ดพี่น้องไอ้ยามเว้นเนาะมื้อนี้เห็นบรรยากาศยามเว้นเลาะยามตั้งแต่หลุมขึ้นเทิง <laughs> พอดีเบ็ดถืออันปลาคอใหญ่พี่น้องลุงเพิ่นมาใส่อันบ่แม่นเพิ่นมาหยังเกาะหวานแห
เรามาหว่านแห
ลุงไหลพี่น้องอันที่เพิ่นไปหากลต่อไผ่ให้หั่นแหละ
แม่นเพิ่นไปตลอดดอกในเฮือน
กะพอดีถือปลาคอพี่น้องป้อเนาะตัวบักใหญ่เดี๋ยวสิจับขึ้นมา
อย่าไปถึกปลาดุกได้
แม่ ตัวใหญ่เติบเนาะ
แม่น
ตัวใหญ่แล้วก็มีปลาดุกนำนี่ให้เพิ่นเบิ่งก่อน อ่ะ ใส่ถุงยางพี่น้องมื้อนี้น้องลาตีเป็นคนถือมาเองเนาะสามโตว พอต้มแหละ เพราะว่า คิดว่าสิบ่ถึกเนาะยามเว้นแน่ค่ะผัดบ่เคยใส่ก็เลยว่าเอาถุงยางไว้แต่คืนนี้ย่านถือ พอดีบ่ได้มายามเมื่อคืนนี้บ่ได้พากันมายามแน่ เมื่อยพี่น้อง ไปเพิ่นว่าอยากนอนหั่นนะมันดึกแล้วเนาะ เมื่อคืนนี้บ่แม่นฮอดเก้าโมงสิบโมงบ่เผื่อเฮากินข้าวนะ
แม่นฮอดพุ่นแล้ว
แม่นผัดสิมาอีกผัดก็บ่อันนั้นเนาะ ก็เลยว่าเออค่ะยามตอนเช้าแบบได้สำได้ก็เอาหั่นนะ
แม่น
มันก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง
พักมันว่าว่าเอาสองตัวก็พอแล้วว่าเผื่อมันหลุด
พอได้กิน เบ็ดก็มีตัวหักนำนี่อันหนึ่งเนาะ
มันหักหลายหลังแล้วอยู่เฮือนปะไว้สึกก็หัก
อืม แม่น อย่าดอกเพิ่นน่ะเอาจังเฮ็ดใหม่พี่น้องเพื่อสิเฮ็ดได้
มันมันไม้สัมไพดอกเห็นนะ
แม่นเพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากปะไว้หักบ่อยากให้ปะเนาะมันอยากใกล้เฮือนนี่หั้นนะบางทีเด็กน้อยอิหยังมาเพิ่นจับไปเพิ่นแล้วแล้วเนาะเสียเวลา
ไม้สัมไพดอกเห็น
โดยมีแต่ว่าน้องลาตีกะสิกลับได้พี่น้องบัดนี้สวยแล้วเนาะมาถ่ายบรรยากาศทงไฮ่ทงนามายามเบ็ดถือปลาคอพี่น้องไอ้ตัวใหญ่เติบอ่าติโตปลาดุกก็สองโต พอปิ้งแล้วพอต้มแล้วเนาะ
เหลือ <laughs> มีตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่ ตัวเดียวกับปันไดกิน
มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาดุกปลาค่อ
กินทุกมื้อหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็กินแนวอื่นนำเนาะเฮาค้างไว้หั้นนะ โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเข้ามารับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ
แม่น
โดยคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี